สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ผมมาเล่น Minecraft อยู่ใน map เขาวงกตนะครับ หาทางออก ทุบไม่ได้นะทุบก็ถือว่าโกง โอ้ยทางตันไหมโอ้ยแต่ว่ามันมีกับดัก ทุบได้ก็เข้าไปในนั้น แล้วแต่ใครที่กล้านะนั่นไง นี่ไงครับสปามาโอ้มีของ ไม่มีอะไร
สวัสดีครับพบกับผมประชาชูชัยเวชในเดินหน้าประเทศไทย
อ๋อไม่
เดินหน้าโครงสร้างพื้นฐานตอนที่ 2 นะครับหลังจากเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมก็ได้นั่งฟังคำ
มันก็ไม่มีมดหรอกครับแต่ว่า มันเขาวงกตเฉยๆมันก็จะมีพวก
จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาไพศาลแล้ว
กล่องบางกล่องมีของ
ว่า
ก็ไม่มีนะคะ
งบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระทรวง
ไม่เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยมาเลย โอ้ยไม่มีละ เฮ้ย นี้ของใส่คงแบบ ต้องกระโดดนะครับ โอ้ผ่านของกดมาด้วยความรวดเร็ว แบบนี้มีคน เพื่อนผมเฮ้ยน้องผม เล่นไปแล้ว แอบโกงซะด้วยโอ้ กระโดดไม่ค่อยเก่งนั่นเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า เฮ้ยเกือบตกเกือบ โจ อันนา เฮ้ยจะได้ไหม จอ นี่ เฮ้ยอีโจ ปะโถ โอ้ยไม่เอาแล้วไปต่อ ดีกว่า นี่ผมจะมาเล่นให้ดูหลายๆแมปหน่อย ไม่ได้แมปเดียว ไปก่อนโอ้เจอกล่อง ไม่มีอะไรนั่นไง ถูกว่าแล้ว เลย โอ้ย no ดูไอ้ เฮ้ยออกมาแล้ว เฮ้ย มีคนต่อบล็อกไว้ ก็ต้อง จ่อ โอเค โอเค โอ้เย่ นี่ ดี ดีจริงอันนี้ก็ ABC โอ้ยเราไปเว้ยเว้ย พัดดี เฮ้ยมีของไหม โอ้ my god โอ้แต่เราไม่ใช้ จะสำรวจก่อนสวัสดีพิกเซล สวัสดีหมูพิกเซลกันทุย IMBC ชนตูตกขี้เกียจคือเอาเฮ้ยมันตัวเพื่อนโทษเพื่อนแต่ ฟัง จะได้ไอ้หมู ไอ้เชี่ย แฟนโทษครับพูดคำหยาบไปหน่อยโทษครับโอ้ยเกิดตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้โหเกิดบนสปา โอ้ย มันเขียนไฮเพย์มาข้างล่าง นั่น ไปเดินต่อไป ความรู้สึกช้ามาก ใครที่ถามว่าทำไมผมยังเล่น อยู่ 11.0 อยู่ ที่จริงผมเล่น 12.0 แต่มันในเครื่องผมยิ่งใน iPad นะครับ อันนี้เป็นที่แบบผมมาสู้มัน ตอนนั้นน้องผมขึ้นไปตรงนี้ครับ เห็นได้กันขึ้นไปปุ๊บเจอคลิปปุ๊บปุ้ม ยอว้าว กำ จะโชว์เทพให้ดู โชว์เทพนี่เลย เยอะ ไม่ ตีวัว ตีไม่ได้ให้อยู่อย่างนี้มั้งครับ นี่ เอาบล็อกหินมานี่ วาง วางผิด แก ดันแก ให้ตกลง ไปนะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บไอ้แกฮีโร่ขอพูดคำหยาบ ว่าไม่เอาดีกว่าไม่พูดแล้วครับไม่พูดคำหยาบ เด็กไม่ควรไปทำตามนะครับอีแกะ ใครจะไปยอมแพ้กันเล่า อิช อิช อีกนิดเดียวอิชอิชอ้า ตกไปพร้อมแก เอื้อแกหายไปกับสายลม โอ้ นี่เฮ้ยไอ้หมูจะคิดสั้นใช่ไหมเอาไก่ก่อน เฮ้ย จ้อ จ้อบายบายไอ้ไก่มันบินได้ บายบายเฮ้ยโอ้โหไก่ยังไม่หล่นเลยเอื้อเอื้อ เฮ้ยไอ้วัว เฮ้ยจ้อ เอื้อวัวหายไปสลายกลายเป็นผง เออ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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมีทางขึ้น เฮ้ยเฮ้ยมีตัวไหนอยากตกอีกบ้างแกะขึ้นมา ไอ้วัวหลบแกะ เฮ้ยขึ้นมาเอาแกะ ไอ้วัวมึงทำลายไก่ทำลายแกะ ตายไปซะ ขึ้นไปสิแกะ ขึ้นไปสิแกะขึ้นไปขึ้นไป นั่นแหละ ขึ้นไปทำไมเอ้าก็ลงไปเฮ้ย NPC ต่อไป NPC เฮ้ยนั่นมันไอ้หมูคิดสั้น อุ้ยดัน NPC ก่อนอุ้ยอุ้ยจากก่อน NPC คนนายมีสปาวนายเกิดเจอแล้ว อุ้ยตกไปตกไป ตกไป ตกไปมองหน้า มองหน้าใช่ไหม ได้เจอเจอต้องเจอ เจอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวบายบายปึก โอ้ยทำไมต้องตกตามไปด้วยไอ้ เอ ดีแกเอ้ยวัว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 อยากตายใช่ไหม จัดให้ปุ๊บปุ๊บไปเลยปุ๊บ เออ อาใส่วัวอู้นั่นแหละ ดันไปเลย มาอย่าวิ่ง เอ๊ะอดเลย เฮ้ยนั่นมันแกะ แกะอิช เอาหมูก่อนก็ได้เว้ยอู้เกือบตกอิช อิช อิช บายบาย เอ๊ะคันยังไม่ตกเลย เทปก็ไปโอ้มีทางนี่นะเฮ้ยกอง รู้สึกกล่องนั้นเราเปิดไปหมดแล้วเลย ใช้บล็อกอะไรก็บล็อกต่อไปอะไร โอ้เกือบตก ดิ่ง ดิ่งดิ่งดิ่ง ดิ่งดิ่งดิ่ง ไม่มีอะไร เหมือนเดิมไม่เคยว้า โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น จริงๆไม่ใช่แบบของกดหรอกมันเป็นแบบสกายวอร์แต่มันมีของกด ก็ประทานโทษด้วยที่พูดผิด เดี๋ยวตอนคืนผมจะมาสู้ไฟมอนด้วย มือให้ดูรอตอนคืนก่อนกี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้9 นาทีแล้วโอเคต่อ ได้ ข้าคือราชาของพระเจ้า จงฟังคำสั่งของข้าซะอื้อ ตกโอ้ราชาตกจากบัลลังก์ ขอพระราชาขึ้นบัลลังก์ใหม่ก่อน ข้าคือพระราชาของพวกเจ้าทุกเจ้าคงฟังคำสั่งของข้าณบัดนาว ขอให้ทุกคนเอามันได้มีซีลาก่อน แวบ
บอกว่าไม่อยู่แล้ว ไปเที่ยวเลย
เจอเฮ้ยผมต้องไปยิงจะได้มันหน่อย
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกจะออกไปเที่ยวคราวนี้บอกออกทำผม ไอ้ไม่เที่ยวให้มันจบๆอ่ะแล้วค่อยกลับบ้าน
โอ้โห มอนอยู่ไหน
แล้วก็เอาขี่รถออกไปดิถ้าจะไปทำผมอ่ะ
มอนอยู่ไหน
มันก็ต้องใช้รถไม่เหรอ
อยู่ไหนเจ้าจะฆ่าข้าจะฆ่าเจ้า
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกจะออกไปเที่ยวคราวนี้จะออกไปทำผม
เฮ้ย MC ทำไรหมูน่ะเฮ้ย MC ทำไรหมู
ไม่เกี่ยวมึงจะถอยแล้ว
ไอ้ทำไรหมูทำไรแกน่ะไอ้น้องไปช่วยมันหน่อยแล้ว
มึงจะถอยแล้ว
นี่ โอ้ยแก โอเค มอนเตอร์ ยังไม่เกิดเลย สักตัวหนึ่ง วัดตึกเขาก็เปิดมันแล้วนี่นา เปิดอะไรอีกเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดอะไรแล้ว ทำไมมันเปิดอะไรหมดเลยวะเนี่ย Creeper แมงมุม แต่เกาะนี้ไม่มีตัวอะไรเกิด What the ผมจะไปไฟมันยังไงเนี่ยแล้วแถวทาง อะไรมีเกิดไหม เพราะเกาะนี้มันมีทอชใช่ไหมล่ะ เกาะนี้มันไว้ป้องกัน เรา มันอยู่นู่นเลยอะนะ ฮัลโหลเอลจวารา ฟอร์ตา ตาย อีวัวมันไส้อีตก